นี่ ดูผลงานบ้านตัดผมครับ
นั่นมัน
นี่ในแบบประจำร้าน <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะ
แต่มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับทางเรานะ ความผิดปกติของฮานะคุง อาจคิดได้ว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นก็เป็นได้
หมายความว่ายังไงกันคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ยังเชื่อ
อนาคตของซอย
แต่ทางนั้น
<laughs>
อาจบอกไปถึงกาลเวลาที่มีซีโร่ใน
อันนี้เด็กน้อยครับเด็กน้อยเด็กน้อยดังแมบ ดูช่างโต้งบ้านตัดผมครับ
ห่วยห่วยห่วย
ว้าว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  ช่างใหม่ดูไว้นะครับ อย่าทำลายคำโครงก่อนจะสวยกว่า ในแบบด้วยแมปจะดังแมปนิดหน่อยนะครับ
ในแบบไม่หุบปากเลยครับ ในแบบไม่งับปากเลย
การเวลาที่คุณฮานะคุงอยู่เห็นว่าอาจกลับคืนมา
ตาหวานเล็กหน่อย
ตัวอีกก็ ก็ได้แค่นี้แล้ว
นะ
เหยื่อที่ตกมาได้หนหนึ่งแล้วก็ไม่อยากให้หนีไปได้อีกหรอกนะ
แล้วร้านพอสอนแล้ว
สนับสนุนโดย Daily News TV เจาะลึกทุกความจริงเต็มอิ่มสาระบันเทิง
ได้ไปพ่อเฮาเนี่ย
เพราะเฮานี่บ่ต้องไทยไปทั้งโตมึงเลย
สวดยอดสวดยอดสวดยอด